เปิดภาพสุดอบอุ่น เสือกวางโผกอดให้กำลังใจเสกโลโซ วันนี้ 18 มกราคม 2565 เสกโลโซได้เดินทางไปยังศาลจังหวัดมีนบุรี หลังศาลอาญามีนบุรีได้นัดฟังคำสั่งศาลฎีกา เนื่องจากจำเลยยื่นคำร้องขออนุญาตฎีกาในคดียาเสพติด โดยทางด้านพี่เสกได้เดินทางไปขึ้นศาลหลังจากที่ส่งภรรยากานต์ วิภากรที่โรงพยาบาลหลังประสบอุบัติเหตุลื่นล้มไหล่หลุดโดยทางเฟซบุ๊กผู้ใกล้ชิดเสกโลโซได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่นที่แฟนคลับหลายคนรอคอย เป็นภาพที่ลูกทั้งสองคน เสือกวาง ได้มาให้กำลังใจคุณพ่อที่ศาลพร้อมทั้งสวมกอดกันและนั่งพูดคุยกันตามประสาพ่อลูก นับได้ว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากตั้งแต่เกิดเรื่องดราม่ากันมาครับสำหรับคดีของพี่เสกนั้นศาลอุทธรณ์เลื่อนไปฟังคำสั่งศาลฎีกา กรณียื่นคำร้องขอให้ศาลฎีกาอนุญาตให้ฎีกาในวันที่ 23 มีนาคม 2565 ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ